หากจะกล่าวถึงนักเตะที่น่าจับตามองในศึกพรีเมียร์ลีก เชื่อว่าหนึ่งในรายชื่อนั้นก็คงจะต้องมี Adama Traore แนวรุกตัวจี๊ดของวูฟแฮมตันที่มีร่างกายสุดบึกบึนราวกับเป็นนักเพาะกล้าม วันนี้สาระสปอร์ตกูรูขอพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปทำความรู้จักกับดาวจรัสแสงดวงนี้ให้มากยิ่งขึ้น ทั้งประวัติส่วนตัวจุดเริ่มต้นเส้นทางของอาชีพค้าแข้งรวมไปถึงเคล็ดลับกล้ามโตที่แฟนบอลเห็นแล้วถึงกับต้องตะลึงทึนเทิง Adama Traore เกิดในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แคว้นคาตาโลเนีย ประเทศสเปน โดยมีเชื้อสายเป็นชาวมารี มาจากบิดาและมารดาของเขา ปีกจอมแกร่งรายนี้เริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางสายอาชีพลูกหนัง ด้วยการเป็นนักเตะเยาวชนของทีมบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสี่ ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุเพียง แปด ปีเท่านั้น และในปี สองพันสิบสาม ตาโอเร่ได้โอกาสประเดิมสนามให้กับทีมชุด บี ของบาร์ซ่า ในศึกเซกุนดาดิวิชั่น ที่ทีมบุกพ่ายปอนฟเรติน่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยครั้งนั้นถือเป็นการลงเล่นในการแข่งขันระดับอาชีพเป็นครั้งแรก จากนั้นในปีเดียวกันนั่นเอง ตาโอเร่กับวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ได้สัมผัสเกมลาลิก้ากับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในนัดที่เจ้าบุญทุ่มเปิดบ้านถล่มกรานาดาไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเขาก็ถูกส่งลงมาในฐานะตัวสำรองแทนที่เนม่า และก็ทำหน้าที่ได้ดีอีกด้วย โดยระยะเวลา สอง ปีในถิ่นแคมป์นู ตาโอเร่ลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ไปแค่ สี่ นัดเท่านั้น ทำให้เจ้าตัวนั้นเริ่มมองหาโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อมันพัฒนาฝีเท้าของตัวเองขึ้นไปอีก จวบจนในปี สองพันสิบห้า แอสตันวิลล่านั้นยื่นข้อเสนอซื้อแข้งทีมชาติสเปน ในชุดยูสิบเก้ารายนี้ ด้วยราคา สิบ ล้านยูโร หรือราวๆ สามร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งนั่นเป็นการเริ่มต้นของการออกไปค้าแข้งในลีกต่างแดนเป็นครั้งแรกของเตาเล่แต่ผลจากการที่สิงห์พังงาดนั้นตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกทำให้ตาโอเร่ต้องตัดสินใจย้ายทีมอีกครั้งในฤดูกาลถัดมา ซึ่งสถานีต่อไปนั้นก็คือมิดเดิลสโบโดยเวลา สอง ปีจนเต็มอิ่ม ในที่สุดความท้าทายใหม่ก็กำลังกำเนิดเกิดขึ้นกับต้นสังกัดปัจจุบันอย่างวูฟแฮมตันในซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า วูฟแฮมตันในฐานะน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีก พวกเขาจัดการคว้าตัว Adama Traore พร้อมสัญญาระยะเวลายาวถึง ห้า ปี ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะค่อยๆแผลงฤทธิ์ทำผลงานโดดเด่นขึ้นมาในทุกครั้งที่ได้ลงอวดฟอร์ม ตาโอเร่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยสรีระร่างกายอันแข็งแกร่ง รวดเร็ว คล่องแคล่ว และบึกบึนจนดูผิดหูผิดตา ทำให้เขานั้นตกเป็นที่สนใจของหลายทีมดัง และเคล็ดลับร่างกายสุดกำยำของเขานั้นก็มาจาก กล้ามเนื้อของ Adama Traore ที่เหมือนนักเพาะกล้ามนั้นเกิดจากการหมั่นฝึกซ้อมกับโค้ชกายภาพของเขานั่นเองครับ และเขาเคยกล่าวไว้ว่ากล้ามเนื้อของเขานั้นมันโตเร็วมาก เขาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายนั้นแข็งแรง ป้องกันอาการบาดเจ็บ และเพิ่มกล้ามเนื้อในส่วนที่ต้องเอาไปใช้ในสนาม เขาไม่เคยยกเวทเลยครับ ผมรู้เลยว่ามันยากที่จะเชื่อนะ แต่มันคือเรื่องจริง ตาโอเร่ยืนยันว่าตนนั้นไม่เคยเล่นเวทเพื่อสร้างร่างกายสุดกำยำนี้เลย และแม้ว่าเส้นทางลูกหนังของชายคนนี้ยังต้องพิสูจน์อีกมากพอสมควร แต่เชื่อเถอะครับว่าเดอะฮัลค์แห่งพรีเมียร์ลีกยังคงมีของดีไว้โชว์แฟนๆให้ได้เห็นอีกมากมายครับ Adama Traore ร่างกายที่เหมือนนักเพาะกล้าม ก่อนจะปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราทีเด็ดสปอร์ตกูรูด้วยนะครับ